สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันนะคะ กับนิยายวายเรื่องมังกรไร้ขาค่ะ วันนี้เป็นเล่มหนึ่งค่ะ กลางป่าไผ่หนาที่ชาวบ้านต่างเลี่ยงจะพูดถึง เนื่องจากเชื่อว่ามีสิ่งน่ากลัว สิ่งลี้ลับอาศัยอยู่ที่นั่น เพราะเคยมีคนหลงขึ้นไปและกลับลงมาแบบสภาพเกือบตายทั้งเป็น กลับมีที่พักถูกซ่อนด้วยอาคม ทำให้คนธรรมดาไม่สามารถมองเห็นที่พักแห่งนี้ได้ ที่พักที่มี เฉินจิ่นเหิง เซียนที่ตอนนี้รับหน้าที่เป็นอาจารย์ของเหล่าปีศาจน้อย ไม่ว่าจะเป็นปีศาจที่เกิดจากดาบของบุรุษที่เขารัก ปีศาจเก้าหางที่บังเอิญผิดปกติมีหางยาวขึ้นที่หูทั้งสองข้าง หรือว่าจะเป็นฝาโลงศพที่สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้โดยบังเอิญ ทั้งหมดต่างอยู่ร่วมกันที่บ้านหลังนี้ อ่ะ แน่นอนว่ารวมไปถึงเด็กหนุ่มที่กำลังจะเป็นเซียนอย่างหยางเซินเฟิง ศิษย์คนแรกที่ได้รับการช่วยเหลือชีวิตจากเขาอยู่ด้วยนะ ใช่ว่าบ้านหลังนี้จะมีแต่เหล่าปีศาจน้อยเสมอไหร่ ส่วนเหตุผลที่ทั้งหมดตั้งหลักปักฐานที่นี่ก็คือ เฉินจิ่นเหิงต้องการรอเหยเสอแม่ทัพปีศาจ แม่ทัพที่มีร่างจริงเป็นมังกรไร้ขา เหยเสอผู้ที่เขามีใจรักมั่นและยืนหยัดที่จะรออยู่เสมอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด เหตุการณ์ที่ทำให้นักพรตอย่างเฉินจิ่นเหิงเจอกับเหยเสอได้นั้น ก็เริ่มมาจากที่เหยเสอได้รับหน้าที่ให้ตามหาปีศาจกิ้งก่า ปีศาจที่คิดก่อกบฏยึดบัลลังก์ของราชาปีศาจที่เป็นราชามาจากต้นตระกูลจิ้งจอกเก้าหางในโลกปีศาจนำตัวมารับบทลงโทษ แต่ด้วยเพราะเหล่าปีศาจสามารถซ่อนร่างจริงไว้ในรูปแบบอื่น เช่น การแปลงกายเป็นมนุษย์ หรืออาศัยร่างกายของมนุษย์ด้วยการแย่งชิงมาเพื่อมาเป็นร่างของตนเอง ทำให้เหยเสอไม่สามารถตามล่าหาคนร้ายได้ ภารกิจที่ยากลำบากทำให้เหยเสอจำต้องจับตัวนักพรตที่มีความสามารถพิเศษอย่างเฉินจิ่นเหิงมา เพื่อให้เฉินจิ่นเหิงได้ใช้ความสามารถพิเศษนี้ที่ติดตัว ความสามารถที่ทำให้โดนผู้คนรังเกียจตั้งแต่เด็ก โชคดีที่อาจารย์ของเขาผ่านมาเจอ และมีใจเมตตาเก็บมาเลี้ยงสั่งสอน จนสามารถฝึกปรือขึ้นมาเป็นชั้นเซียนได้ จนตอนนี้นักพรตอย่างเขาก็เหลือเพียงอุปสรรคเดียวเท่านั้นก่อนจะได้ขึ้นเป็นเทพเซียน ความสามารถที่ว่านั้นก็คือ เขาสามารถเห็นร่างจริงของแต่ละบุคคลได้ ว่าแท้จริงแล้วจิตวิญญาณที่อยู่ในร่างกายนั้นน่ะคืออะไร เฮยเสอจึงได้ตัดสินใจจับนักพรตคนนี้มาช่วยงานในกองทัพปีศาจ เวลาผ่านไปอยู่หลายวัน ออกเดินทางอยู่หลายเมือง ในที่สุด เฉินจิ่งเหิงก็ไม่ทำให้เหยเสอผิดหวัง เมื่อตัวเขาสามารถใช้ตาพิเศษของตนเอง มองหาปีศาจกิ้งก่าจนเจอ แต่ด้วยเฉินจิ่นเหิงไม่มีวิทยายุทธติดตัวเลยสักนิด ทำให้เขาเกือบพลาดท่าเสียทีจนเกือบเอาตัวไม่รอด เกือบต้องเป็นร่างสังเวยให้กับปีศาจกิ้งก่า โชคดีที่เหยเสอเข้ามาช่วยเขาไว้ได้ทัน เขาจึงรอดชีวิตมาได้ แต่การรักษาชีวิตของเขาก็แลกด้วยการที่เหยเสอต้องคาดกับปีศาจกิ้งก่าไป ปีศาจกิ้งก่าหลบหนีเขาได้อีกครั้ง เพราะเฉินจิ่นเหิงเห็นถึงจิตใจที่บริสุทธิ์ของเหยเสอ เฉินจิ่นเหิงจึงรับปากกับเหยเสอว่าเขาจะอยู่ช่วยตามจับปีศาจกิ้งก่าให้ได้ โดยไม่คิดหนีไปไหน เหยเสอจึงคลายเชือกอาคมที่ผูกแขนผูกขาเฉินจิ่งเหิงเอาไว้ แต่จนแล้วจนรอด ไม่ว่าจะบุกป่าฝ่าดงยังไง พวกเขาก็หาปีศาจกิ้งก่าไม่เจอ เหยเสอจึงได้พาเฉินจิ่งเหิงมายังแดนปีศาจด้วย แดนที่เป็นที่พักอาศัยของเขา เพื่อที่นักพรตเฉินจินเหิงสามารถมองดูร่างจริงในเมืองปีศาจ ทั้งตามหาปีศาจกิ้งก่า ทั้งมองหาพรรคพวกของเหล่าชาวกิ้งก่าด้วย แต่เพราะเฉินจิงเหิงมีร่างที่เต็มไปด้วยความหอมหวานจากการปฏิบัติธรรม ดังนั้นเวลาเขาจะไปไหนมาไหนในเมืองปีศาจนี้ เขาจึงไปได้แค่เวลาเฉพาะที่เหยเสอไปด้วย ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะถูกจับกินได้โดยง่าย ดังนั้นสถานที่ที่เขาไปได้มากที่สุดก็คือเขตวังที่ถูกปกครองด้วยจิ้งจอก ในวังนั้นทำให้เฉินจิงเหิงได้รู้จักกับตระกูลจิ้งจอกทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นราชา ราชินี ลูกทั้งสามคน ลูกที่หนึ่งในนั้นหลงรักเหยเสอหัวปักหัวปำ ถึงขนาดยอมขัดราชโองการที่ต้องแต่งงานกับกิเลนขาวมาตามตื้อเหยเสออยู่เสมอ แต่เหยเสอไม่ได้มีใจให้ ทำให้จิ้งจอกสาวมีความขุ่นใจกับการปรากฏตัวของเฉินจินเหิง เป็นอย่างมาก เพราะแค่เพียงมองเธอก็รู้ว่าเหยเสอปกป้องเฉินจินเหิง ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเฉินจินเหิงมีความสำคัญในการช่วยงานตามคำอ้าง แต่เพราะในส่วนลึกของจิตใจ เหยเสอเห็นอะไรบางอย่างในตัวของเฉินจินเหิง เธอจึงวางแผนกำจัดเฉินจิงเหิงเพื่อให้ออกไปจากเมืองปีศาจ โดยการร่วมมือกับน้าสาวที่คอยดูแลเลี้ยงเธอมาตั้งแต่เด็ก และด้วยความร่วมมือนี้เองที่ทำให้เหตุการณ์การตามหาเหล่ากบฏที่ควรจะเรียบง่ายกลับยุ่งยากมากขึ้น เพราะในช่วงขณะนั้น ราชันเกิดถูกพิษของนกกระเรียง นกกระเรียงที่มีขนนกที่เชื่อว่าจะได้มอบให้ใครจะเป็นคนรักกันไปทุกชาติ มีเปลือกไข่เป็นดั่งอายุวัฒนะ แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าเลือดของมันกลับเป็นพิษจนทำให้ปีศาจตายได้ เหตุการณ์ที่เขาถูกจับไปทุกคนต่างล่วงรู้ รวมทั้งถึงมีคนเห็นว่าเลือดของนกกระเรียนได้ติดตัวของเฉินจินเหิงมา ราชันถูกพิษในช่วงเวลานั้นพอดี แถมยังเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เหยเสอหายไปอยู่หลายวัน นั่นก็เพราะเหยเสอได้รับบาดเจ็บจากการเข้าช่วยเหลือเฉินจินเหิง อาการบาดเจ็บที่ว่านั่นก็คือเหยเสอกลายเป็นมังกรไร้ขาที่ลอกคราบไม่สมบูรณ์ ทำให้พวกเขากลับเข้าวังช้า เพราะต้องรอคอยให้เหยเสอรักษาตัวให้หาย ทั้งสองจึงตกเป็นจำเลยที่ทำร้ายราชันปีศาจ เพราะตกเป็นผู้ต้องสงสัย เฉินจิ่นเหิงเลยต้องออกจากแดนปีศาจมายังโลกมนุษย์ โดยมีเหยเสอเป็นคนพามาส่ง แม้เหยเสอจะไม่อยากจากไป แต่เขาก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่แม่ทัพในการหายาแก้พิษเพื่อไปรักษาราชัน เหยเสอเลยแยกจากไป โดยทิ้งไว้เพียงขลุ่ยมอบไว้เป็นของแทนใจ ของที่ทำให้เฉินจิงเหิงยึดมั่นและเชื่อว่าเหยเสอจะกลับมาหาเขา นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเพียงใด เฉินจิงเหิงจึงไม่เคยย้ายถิ่นฐาน และยังคงปักหลักอยู่ที่นี่เท่านั้น จนเมื่อวันหนึ่งที่ขลุ่ยสำคัญที่เหยเสอได้มอบไว้ให้เขาติดตัว เกิดมีปฏิกิริยาแปลกขึ้น แถมเฉินจิงเหิงยังฝันว่าเหยเสอได้รับความเดือดร้อน เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาเหยเสอไปในที่สถานที่ที่เขาเจอในฝัน แล้วก็พบจริงดังว่าว่าเหยเสอเจออยู่กับอันตรายจริงๆ เฉินจินเหิงจึงรีบบุกเข้าช่วยชีวิตเหยเสอและพากลับมายังป่าไผ่ ในช่วงเวลานี้เองที่ทั้งสองได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันและรู้ใจตนเอง และก็เป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกันในป่าไผ่กว้างใหญ่ ที่สำคัญเหยเสอได้กลายร่างจากมังกรดำเป็นมังกรไร้ขาสีทองอร่ามแล้ว ในที่สุดเหยเสอก็สามารถลอกคราบได้สำเร็จจากการได้ร่วมรักปักใจกับเฉินจิงเหิง หลังจากได้เปิดใจเหยเสอก็ไม่อยากพลากจากเฉินจิงเหิงไปอีก แต่ด้วยหน้าที่ที่ต้องตามหายาแก้พิษ ที่ตอนนี้เขาก็ยังไม่สามารถทำได้สำเร็จ เหยเสอจึงต้องออกเดินทางอีกครั้ง และก่อนที่เขาจะออกเดินทาง เขาได้ให้คำสัญญามั่นกับเฉินจิงเหิงไว้ว่า หลังจากเรื่องราววุ่นวายจบลง เขาจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง แต่เรื่องราวไม่เรียบง่ายอย่างที่พวกเขาฝันใฝ่ เมื่อในที่สุดแล้ว เหล่ากบฏแท้จริง ไม่ใช่มีแค่พวกกิ้งก่า แต่ที่จริงแล้ว คนที่อยู่ในขบวนกบฏกลับเป็นน้องสาวของราชินีที่คิดล้มราชัน แย่งเอาบัลลังก์มา โดยเพราะเธอโกรธแค้นที่น้องสาวตัวเองได้ทุกอย่างไป แม้กระทั่งตำแหน่งของราชินี การร่วมมือของเหล่ากบฏทำให้เหยเสอพลาดท่าเสียทีโดนฟ้าลงโทษ ร่างเขาทั้งร่างสลายหายไปต่อหน้าของเฉินจิ่งเหิง เฉินจิ่นเหิงที่ควรตัดใจไร้อาวรณ์เพื่อบรรลุการเป็นเซียน กลับเข้าท้าทายสวรรค์เดินเข้าไปรับสายฟ้านั่นด้วยความโกรธแค้น แต่น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถตายดับสูญแบบเหยเสอ แต่กลับกลายเป็นว่าในร่างของเซียนนั้น เขายังมีจิตมารเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย ตอนนี้ทำให้เขาไม่รู้แล้วว่า ตัวเขาเองนั้นเป็นเทพ เป็นเซียน หรือเป็นมาร และหลังจากเหตุการณ์นั้น เฉินจิ่นเหิงก็ไม่เคยลงไปจากป่าไผ่อีกเลย เขายังคงใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นกับเหล่าลูกศิษย์ที่ถือกำเนิดเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆ เพื่อรอเหยเสอกลับมา ไม่ว่าจะกลับมาในรูปแบบใดก็ตาม แต่แล้วเขากับหยางเซินเฟิง ก็ได้ออกจากป่าไผ่อีกครั้ง เมื่อเด็กน้อยคนล่าสุดที่พวกเขาเก็บมาเลี้ยง หรือที่มีชื่อว่า เป่าเอ๋อ เกิดพลัดหลงหายเข้าไปในเมือง พวกเขาจึงต้องเร่งมือออกตามหา แต่แม้ในที่สุดแล้ว พวกเขาจะสามารถช่วยให้เป่าเอ๋อหลุดพ้นจากมือปีศาจและกลับมาอย่างป่าไผ่ได้อย่างปลอดภัย พวกเขาไม่รู้เลยว่า ต่อจากนั้นพวกเขาได้ทิ้งอะไรบางอย่างไว้ นั่นก็คือกลิ่นหอมหวานของเป่าเอ๋อที่ทำให้เหล่าปีศาจมารวมตัวกันในเมืองแห่งนี้ เมืองที่กำลังมีเจ้าเมืองคนใหม่มาดูแล และเจ้าเมืองคนนั้นก็มีชื่อว่าเฮอเสียง อันนี้ก็จะจบเล่มหนึ่งนะคะ ในเรื่องมังกรไร้ขาเนี่ยค่ะ จะเป็นการเล่าสลับอดีตชาติก่อนเหยเสอจะถูกฟ้าผ่ากับชาติปัจจุบันที่เฉินจิ่นเหิงเป็นเซียนกึ่งมารนะคะ ต้องบอกเลยว่าน่าติดตามมาก เพราะเล่มหนึ่งเนี่ยทุกปมของชีวิตมีหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปมของเหยเสอว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพระเอกของเราจะตายไหม เฉินจิ่งเหิงเป็นใครกันแน่ ทำไมปัจจุบันเขาถึงต้องมาเป็นเซียนหรือกึ่งมาร แล้วที่สุดแล้วเป่าเอ๋อคือใคร น่าติดตามต่อในเล่มสองซึ่งเป็นเล่มจบมากเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ แม้เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นนิยาย setting จีนที่เป็นคนไทยเขียน แต่ไม่ได้รู้สึกแปลกเลยค่ะ ยังไงแล้วฝากติดตามเรื่องมังกรไร้ขากันต่อในเล่มสองด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย